หลังเล่น Arena of Death แล้วนะครับ มาเล่นที่ China Great Wall Tour กันนะครับ เป็นเขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์นะครับ เสียเงิน1,000นะครับ ค่าเข้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมันขนาดไหนนะครับ ต้องลองดูกันนะครับ เตรียมอาวุธให้พร้อม โอเค อาวุธพร้อมแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้จะไปได้กี่รอบนะครับ โอเค เวลา1ชั่วโมง22นาทีก็จะจบแล้วนะครับ arena นี้ เอ้ย ไม่ใช่ arena <laughs> พูดผิด ไอ้เขาเรียกว่าอะไรทัวร์นาเมนต์นะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นตั้งนานแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทัวร์นาเมนต์ตรงฝั่ง China จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลองเล่นดู แต่กราฟิกอะไรเขาเรียกว่า ภาพนะครับ หมายถึงว่าอะไรวะเขาเรียกว่า background นะครับ พื้นหลังอะไรต่างๆนานาคงจะแตกต่างจากด่านอื่นนะครับที่เล่นๆมา
For all our residents at the Arena of Death, I have a few tidbits about our new warrior.
โอ้โห สวยเว้ย
Unknown parents, no real home, and their mind's a wasteland.
ใส่อัน นี้ก่อน โอ้โห เครื่องเล่นโหด หมุนติ้ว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 
What a mystery man! And now, let the bloodfest
โอ้โห ไปเมืองนี่ไชน่าประเทศจีนนะครับ โอ้ สวยว่ะ กราฟิกโอเคดีนะครับ มาเลย ลงในบึงบัว มันจะไม่ยากตอนแรกๆนะครับ มันจะยากตอนปลายๆนะครับ โหดขึ้นโหดขึ้น มาดูเครื่องเล่นนี้กัน อ่ะ มา โอเค เร็ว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 โอเค หมุนหมุน อู้หู สุดยอด สับแหลก สับแหลกแหลกขาดลาน มา โอ้ เยี่ยม
Come here to kill these, did you now?
โอเค อุ้ยอุ้ยโดน โดน โดนได้ยังไง ใครทำ ต้องมีล้างแค้นนี่นะ ด่านประเทศจีนก็โอเคดีนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ๋อมีเครื่องเล่นกระโดดด้วย โอ้โห อยากได้ อยากได้ มีกองด้วย กราฟิกสวยดีนะครับ อ่ะ ถือดาบซามูไรจะได้เหมาะกับด่านจีน มาเดินเข้ามา เข้ามา กล่อง อุ้ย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 เกือบเกือบเกือบ โอเค มารีแมดเนส ก็คือใช้ melee weapon นะครับ ก็คือดาบอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะฟาดแล้ว damage จะสูงนะครับ โอ้ยมา โอ้โห แต่ละตัวมาจากทุกประตูเลย ทุกสารทิศ อ่ะ ค่อยๆเดินมา ค่อยๆเดินมา สับหัว wave 2สเวทแล้วนะครับ ชนะแล้ว มา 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 ดูซอมบี้กระโดดกัน มา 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 เดินมา เดินมาเร็วๆ จะอู้อุ้ย อุ้ย สปริงแรง สปริงของบริษัทอะไรเนี่ยแรงดีจริงๆ อุ้ยดึงเลย โอ้โห กระโดดไปที่หลังคาแล้ว มา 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 มีใครจะกล้าเข้ามา มา เดินมา เดินมา <laughs> สปริงเขาดีจริงๆครับผม เด้งทีดึงเลย อุ้ย อูหู ไปหลังคาเลยไหมล่ะ มา เดินไปเร็วๆ เสียเงินค่าเข้า1,000แต่ก็แลกกับความมันนะครับ มันใช้ได้ดี โอ้ กระโดดด้วย มาดิ ใครแน่ก็มา อุ้ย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 เกือบพลาดนิดนึง Building Rush อ๋อ build เร็ว เข้าใจ เข้าใจ หัวหลุดเลย มา ล่อ ใช้ปืนเก็บดีกว่า ใช้ดาบเริ่มเสี่ยงเกินไปแล้วนะครับ อ่ะ headshot ตับนะโอ้โหฟาดทีเลือดลด ผีฟาดหัว อย่าผวนนะ
The stench of decay is everywhere.
โอ้โห แม่ง เลือดหายไปเอาเรื่องนะครับ ลงบึงบัวดีกว่า ดอกบัวสวย น้ำใส น้ำใสใจจริง บัวงามมากนะครับ
So here it comes, a
คุ้มกับค่าเข้า 1,000
duelist, a big zombie.
โอ้โห บอสมาดักที่หน้าประตูเลยเหรอ ไอ้หน้าสะพานเลยเหรอ หนีไปทางอื่นดีกว่า ไม่งั้นโดนบอสตบหัวแน่นอน มา เข้ามา เข้ามา ใครอยู่ในน้ำ ยิงแม่ง ล่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะตายกันคนละข้างแหละ เอาดิ เอาดิ มาดิ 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 โอ้โห กระสุนกูก็จะหมด เหลือแค่100 นัด อ๋อ ไปตายเถอะ มา score boost กระสุนมันก็จะหมดแล้ว ทำไมให้กระสุนมันน้อยขนาดนี้ แค่300 นัดเอง กระสุน minigun นี่น้อยเวอร์นะครับ เอาดิ เอาดิ บอสอึดว่ะ มา ยิงถลุงหลังเงี้ย อ่ะ เดินเข้ามา เดินเข้ามา ชิบหายกระสุนจะหมดแล้ว มาสลับเป็น AK นะครับ ด้วยความมันที่ไม่ขาดช่วง เรียบร้อย มา บอสอีกตัว อุ้ย ตายเลยเหรอ โอ้โห โดนตัวอะไรฟาดวะ หุยเร็วไปไหมวะเนี่ย โอ้โห แม่งใช้ไอ้ second chance ไม่ได้ด้วยวะ โอ้โห แม่งฟาดทีตายไปซะ <laughs> โหด ขออีกสักแรงสองแรง ไอ้ด่านสองด่านก็ไม่ได้โจตายซะงั้น จบ จบเฮครับ จบเฮ เอาวะ อ๋อ arena ต้องเล่นอีก2ครั้งเหรอ ลีฟ ได้อีก2ครั้ง ชีวิตนะครับ จ่ายไป1,000ได้เล่น3ครั้งนะครับ ทัวร์นาเมนต์ ไม่ใช่ arena พูดผิด ได้เล่นทัวร์นาเมนต์3ครั้งนะครับ มีเพื่อนๆคนไหนเล่นบ้างมาวะ เฮ้ย มีเราเล่นคนเดียววะ โอ้ ไม่มีใครเล่นเลย ก็ช่างเถอะนะครับ จริงๆเล่นได้อีก2ครั้งผมไม่อยากเล่นแล้ว เดี๋ยวผู้ชมจะเบื่อไปตามๆกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม